สวัสดีทุกคนครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการเล่น หก Artillerist นะครับโดยที่ Artillerist เนี่ยจะให้ damage เพิ่มขึ้นตามขั้นเนาะขั้น สอง ขั้น สี่ ขั้น หก นะครับโดยทุกๆการโจมตี ห้า ครั้งนะครับก็จะปล่อยจรวดโจมตีด้วยนะครับแต่ที่ขั้น หก เนี่ยนะครับจะได้ damage ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็จรวดเนี่ยจะออกทุกๆ สาม ครั้งนะครับก็จะช่วยเพิ่ม damage เนาะทำให้เรา ตีได้แรงมากๆขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่จะได้ หก Artillerist นะครับจะต้องได้ตรา สอง อันนะครับโดยจากได้จากหลายแหล่งนะครับอย่างเช่นจาก Augment นะครับจาก Augment ที่ให้ตรามาเลยเช่นพวก ตรา Augment ที่ให้พวก Emblem มาเลยของ Artillerist นะครับหรือว่าเป็น Augment ที่ให้พวกเสาที่มีตรามาให้หรือสุ่ม ตรามาให้นะครับก็สามารถได้จากตรงนั้นนะครับหรือว่าจะได้จากตัวพวกตะหลิวกระทะนะครับถ้าเป็นตะหลิวแล้วก็ตีนะครับให้เป็นกระทะก่อนเนาะแล้วก็เอากระทะเนี่ยบวกกับดาบนะครับคุณก็จะได้ตรา Artillerist นะครับ หรือว่าจาก Encounter ก็ได้นะครับ Encounter ของ Ambessa นะครับโดยที่ Ambessa เนี่ยก็จะให้โกเลมนะครับที่มีตราสามอันนะครับคุณก็ได้สุ่มนะครับที่เป็นตรา Artillerist มาก็ได้นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจาก Anomaly โดยที่จะเป็น Anomaly Calling Card นะครับโดยที่แนะนำว่าถ้าคุณมีตราแค่อันเดียวนะครับคุณใช้ Anomaly Calling Card ได้นะครับสุ่มจนกว่าจะเจอก็ได้หรือว่าถ้าสุ่มไม่เจอจริงๆก็ต้องยอมแพ้เนาะมันมันหาไม่เจอจริงๆนะครับแต่ว่าสมมติว่าถ้าคุณมีตราอยู่แล้วสองอันนะครับผมจะไม่แนะนำให้คุณเลือก Calling Card แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องทำเจ็ด Artillerist อะคือคุณก็ไปหา Anomaly อื่นๆที่เพิ่ม damage หรือว่าให้กับตัวแทงแทนก็จะทำให้ทีมของคุณนะเอ่อแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับ สำหรับ comp การเล่นนะครับโดยปกติแล้วเล่นได้หลายแบบนะครับอย่างตัวอย่างที่ผมเอามาอันนี้ก็คือเล่นเป็นแบบ Sentinel นะครับก็จะให้ติดตัวเผ่าของ Level กับ Academy มาด้วยนะครับแต่ว่า comp นี้เนี่ยจะยากนิดนึงตรงที่คุณต้องหาเจสนะครับห้าดาวจริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับคุณสามารถไปหา ตัว Academy ตัวอื่นก็ได้นะครับไปหาตัวอื่นก็ได้มาใส่แทนแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยเก่งเท่ากับตัวเจสนะครับหรือว่าคุณจะไม่ให้มันติดตัวเผ่า Academy เนี่ยก็ได้คุณจะไปใส่ตัวอื่นแทนก็ได้จะใส่เป็น Sentinel หก แทนก็ได้นะครับก็เดี๋ยวลองดูเนาะ แต่แนะนำว่าสำหรับตัว Tristina นะครับแนะนำว่า สาม ดาวนะครับก็จะแรงมากๆนะครับทำ Tristina ถ้าได้ สาม ดาวทำ Corki ให้ได้ สอง ดาวนะครับก็ทำให้ตัวทีมของคุณนะมี damage เพียงพอแล้วก็แรงมากๆนะครับ ส่วน comp ที่ผมเล่นเนี่ยนะครับจะผมจะเล่นได้เป็นหก Artillerist นะครับแล้วก็ ห้า Experiment นะครับเนื่องจากว่า Encounter ที่ผมได้เป็น Ambessa นะครับแล้วก็ผมได้ตา Artillerist กับ Experiment มาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เล่นเป็นแนวนี้ดีกว่าเนาะเพราะเรามี Urgot ที่มันได้ทั้งสอง comp อยู่นะครับ ส่วน gameplay จะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ Encounter รอบนี้เป็น Ambessa ครับโอ้ได้ Golem กับ Emblem สามชิ้นนะ ได้อะไรวะ อ่าครับอันนี้ผมได้เป็น ตัว Quick Striker Artillerist แล้วก็ Experiment นะครับ ที่ผมก็เลยคิดว่าอ่ะ งั้นเราสามารถเล่น Artillerist ได้แล้วก็เล่นคู่กับ Experiment ได้เนาะเพราะว่าเรามี Urgot นะครับที่ได้ทั้งสองเผ่าเลยเนาะทั้ง Artillerist แล้วก็ทั้ง Experiment และคือ ผมอะได้ Tristana ค่อนข้างเร็วฉะนั้นใน Tristana ได้เร็วเนี่ยมันดีเพราะว่ามันก็ได้เก็บ stack ได้ เยอะขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมหา Urgot หรือว่าหา Experiment สักตัวหนึ่งนี้ก็น่าจะได้แหละ วิแล้วมีคนได้เหมือนผมเลยครับ ได้ทั้งแบบ เอ่อ Experiment แล้วก็ Artillerist นี่ผมกด เอา Spoon มา ก็จะได้อัพเวลไวๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะว่าจริงๆแล้วควรเอา Tristana ใส่ก่อนนะครับเพื่อให้มันเก็บ stack ได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็อาจจะ อาจจะพลาดไปหน่อยนะ คนนี้น่าจะเล่น Scrap นะเล่น Scrap เนาะมี Missionary Quick Striker แล้วก็ Scrap ดูจากตัวละครแล้วก็คงไม่พ้น Scrap อุ้ย Enforcer Snipe โอ้โคตรโกง ในวงนะครับ อืมสิ่งของขาดตอนนี้น่าจะเป็น ไอ อี เนาะจริงๆน่าจะหยิบตัว Bruiser ไอตัว นูนูนะ เอา ไอ อี มาก่อน จริงๆที่ Tristina นะครับ ก็ เอ่อ จริง item สำหรับ Tristina เนี่ยก็จะเป็น กุนซูนะครับ ไอ อี แล้วก็อีกอันชิ้นหนึ่งก็อาจจะเป็น เอ่อกุนซูอีกอันหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็น Hextech Gunblade ก็ได้เนาะจะได้ช่วยฮิวนะ Tristina สองดาว ถามว่าช้าไหมก็กลางๆนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ คือไงคิดว่าเราต้อง reroll level หกอยู่แล้วนะครับทำ Tristina ให้ได้สามดาว คือถ้า Tristina ไม่ได้สามดาวเนี่ยค่อนข้างยากนะที่จะทำ damage ได้เยอะๆนะครับ พอสองดาวนี้ก็โอเคแล้ว damage แรงแล้ว อย่างน้อยก็อาจจะ skill ปิด ตัว ฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็เก็บ stack ไปนะครับ นี่คนนี้นะได้ตาคล้ายกันเลย แต่ว่าเขาได้ Academy มาด้วย แล้วก็เดาว่าเขาน่าจะเล่นเป็น Experiment เหมือนกันนะครับ ยังไงก็อาจจะชนกันแหละ แต่ว่า เกมนี้ผมว่าผมจะเล่นเป็น Tristina เอไม่ใช่ Tristina ผมจะเล่นเป็น Artillerist อยู่แล้วนะ คือเรามีโอกาสทำ Artillerist หกได้นะ ตอนนี้การเงินผมแย่มากเลยครับ คือมีอยู่สิบบาทเนาะ จริงๆมันควรจะแบบ มีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า หลังจาก stage creep รอบนี้เนี่ย stage สามขีดหนึ่งเนี่ยเป็น stage ที่ส่วนใหญ่แล้วคนจะมีตังกันเยอะแล้ว สี่สิบห้าสิบบาท แล้วก็ roll หาตัวละครกัน โอ้ยแล้วได้เอสเรียวครับ อืมทางนี้ก็น่าทำ Artillerist สี่ได้แล้ว โอเค เรียบร้อยต้นเกมฮะ คิดว่าต้นเกมน่าจะชนะได้อยู่ Artillerist สี่มันน่าจะแรงอยู่ Augment ที่สองครับ อืม Scavenger Vampire Long Distance วิ นี่ครับ Augment Rocket Collection เนาะ จรวดจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เมื่อเก็บได้ เอ่อประมาณหกสิบห้าเนาะมันก็จะให้ตัว เอ่อ Collector มาก็คือ ที่มันจะ deny ตัวละคร สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหมยิงจรวดครบหกสิบห้าลูกนะครับได้ครับรับ Collector เนาะ สูงสุดสองชิ้นนะครับ ซึ่งดีมากเลยนะ เพราะว่า Collector เนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าปิดฉากได้เร็วขึ้นนะครับ จริงๆ Collector โดน nerf มานะครับ ปกติแล้วมันจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเลือดศัตรูเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือจะ deny ได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยมันปรับ nerf nerf มาเหลือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะช้าลงนิดนึง โอ้โหโกเลมเขาแข่งจัง ครับไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเทลลิสี่นี้ถือว่าแรงแล้วนะฮะ ตอนนี้นะน่าจะโลหายติสนาที่เวลหกครับ แต่ว่าการเงินผมแย่นะ ผมคิดว่าน่าจะ เรียกว่าเก็บตังค์ แล้วก็เทคนิคการวางตัวละครในช่องของ Experiment นะครับ คือโกเลมแบบมันมีตัวตาใช่ไหมของ Experiment นะ ซึ่งถ้าตัวละครไหนที่มีตรา Experiment แล้ววางในช่องของ Experiment น่ะ มันจะมี การเสกตัวละครเพิ่มนะครับ ซึ่งทำให้เราได้ตัวละครเพิ่ม ถ้ามันตัวแท้งเนี่ยมันก็จะช่วยยืนแท้งเพิ่ม มันตัวละครแท้งเพิ่มได้ ถ้าตัวละคร damage ก็มีตัวเสริมมาช่วยยิง damage เพิ่มเติมนะ ก็แนะนำว่าถ้า มีตรา Experiment นะครับ พยายามเอาตัวละครที่ใส่ตราเนี่ยไว้ในช่องนะครับ โหแล้วเขาได้ ทวิสตอนสาม stage สาม โหเร็วมาก ดวงดีสุดๆ ในวงรอบนี้คิดว่าน่าจะต้องหยิบธนูครับ แต่คิดไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ อ่าเรียบร้อยไม่ได้แล้ว แล้วเราเป็นที่หนึ่งไง ไฟลุกอยู่เนี่ย ยังไงหยิบสุดท้ายอยู่แล้ว เอ่อ ก็จะเหลือ โอเค หยิบเป็นผ้าคลุมมา เพราะว่าเทียเรามีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ จะเอาเทียมาทำมาอีกก็ไม่รู้ โมบับก็ไม่ทำ อืม ทิสติน่า อุ๊ย คอกิฮะ คอกิมาไวมากนะครับ ถือว่าโอเคเลย มาไวเลย เราใส่แทนเลยนะ จริงอยากเอาของใส่ให้คอกี่นะแต่ว่า คือดูทรงแล้วน่าจะแบบ มันไม่ใช่ของ damage อะคือถ้ามีดาบหรือมีหมัดผมก็คงใส่ให้คอกิ ครับทำให้ scav มันเปลี่ยนของเนาะ โอ้ยมีคนเล่นชนกันฮะไม่ไหว วีแล้วได้ augment เหมือนกันด้วยตอนรอบสอง แต่ผมมีคอกี่ไง อ่าโอ้เกือบ เกือบตาย ผมคิดว่าเขาน่าจะ reroll หา Tristina เหมือนกันนะทีนี้แหละ contest และต้องแข่งแล้วล่ะ เดี๋ยวนะผมหยิบทำไมอ่ะ หยิบทำไมนะ หยิบให้ตังค์มันเสียทำไม โอเค นูนูสองดาว คือผมแอบหวังอะไรทำไมถึงหยิบไฮเมอร์ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้แล้วคนนี้เขาก็เล่นไงทิซิน่า อือหือยากนะทีนี้ contest กันสามบ้าน แต่ไม่เป็นไรครับผมสองดาวแถมตอนนี้ก็คือ ถึงแม้ contest แต่ทิสนาผมได้เยอะกว่านะมีห้าตัว ตอนนี้ผมเก็บ Bruiser ไว้นะเผื่อนะครับ เผื่อจะเปลี่ยนเป็น ตัว comp Twitch Bruiser แทนนะ โอ้แล้วของ อืมโอ้ยทิสนามาครับหกตัวแล้ว มา ทิสนามาทิสนามา เร็วๆมาเถอะมาอีกสองตัว อีกสองตัว โอ้ยทวิสมาครับ ใส่เลย เก็บไว้ก่อนเก็บตัวไซร่าไว้ก่อน ใส่เอฟเฟกต์การเบส อืม โอ้ยได้โล่ จริงๆที่หน้าเหลือกุนซูนะจริงๆผมต้องทำกุนซูสองอันด้วย ต้องให้ทวิสอันหนึ่งแล้วก็ให้ทิสนาอันหนึ่ง เอ๊ไหวไหมนะ คือผมเก็บ Bruiser เผื่อไว้อะที่ผมบอกไปว่า เผื่อเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน comp ไปเล่นตัวทวิสแทนเพราะว่าตอนนี้ทวิสเข้ามาแล้วมาไวด้วย Bruiser ก็คือมากันหลายตัวแล้ว Augment สามครับสีลุง Prismatic อืมเอาอะไรดีนะ Immortal มี Radiant สุ่มแชมเปี้ยนสี่ตัว สองแถวสุดท้ายรับโจมตีนะครับ นะก็คือ เป็น augment ที่ จะให้สุ่มนะครับในสี่ตัวท้ายเนาะ ได้พลังโจมตีเพิ่ม ทิซิน่าอีกสองตัวเอง โอ้ยแล้วเขาเวลอะไรอ่ะ เขาเวลแปดแล้วนะครับ น่าจะแพ้นะ แล้วเขาได้เป็นตา อะไรนะแบ็คโรสใช่ไหม ใช่เขาเล่นอะไรเล่นคอนโทรลเลอร์ โอ้ แล้วสเตอร์เกตอัพเมสเตอร์เกตอืมมันได้สองชิ้น เอมเบซ่าแบบไม่ไหวครับ ยอมอันนี้ยอม แต่เขาน่าจะขึ้นที่หนึ่งนะ ใช่คนที่หนึ่งคนฟาลุก อี เมื่อไหร่จะมา ทิซิน่าทิซิน่าอีกตัวเดียว อีกตัวอีกตัวเดียวเอง มาเถอะ ฉันขอร้อง มาเดบอ ครับอีกตัวเดียว โอ้แล้วผมเอามายืนฝั่งแมงมุม โอเคมันโดดไปฝั่งโน้นได้อยู่ โอ้แต่ว่าแทงเราไม่ไหวครับยืนไม่ไหว เวลาเขามีเจส อืมเขาเล่นอะไรนะสแคปใช่ไหม มีเจสกับมีโกเลม อ่าอันนี้ต้องได้ธนูนะ ในวงนี้ต้องได้ธนู คือถ้าไม่ได้ธนูเนี่ยผมว่า damage ผมแบบช้าแล้วไม่พอ คือไม่ได้ธนูก็เอาเรือบองมา เอาหมัดมา โอเคได้ธนู โอเคได้กุนซูแล้ว ทีนี้เนี่ยทิซิน่าเนี่ย ขอเถอะ อีกแค่ ตัวเดียว อีกแค่ตัวเดียว โอเคครับสำหรับ Anomaly นะครับ Anomaly ที่จะแนะนำเลยถ้าคุณไม่มีตา Artillerist สองอันนะครับ ก็คืออันนี้เลย Calling Card นะครับ ผมโชคดีนะสุ่มได้ไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องใช้ตังเปลือง นะ Artillerist มาแล้ว ผมใส่ไปเป็น Artillerist หกเลยนะครับ มันมันแรงกว่า คือ Experiment นะเดี๋ยวรออัพเวลแปดเดี๋ยวใส่ Experiment จริงๆผมจะต้องหามุนโดนะ แล้วก็ใส่ มุนมุนโดมาช่วยยืนนะครับ แล้วก็ขายไปบูเซอร์ไม่เล่นแล้ว ส่วนอีลิสเก็บไว้ก่อนเผื่อ มาร์คทิซิน่า โอเคได้แล้ว Go Collector ทีนี้แหละใส่ให้ใครดี ใส่ให้ใครดี จริงๆใส่ให้ทิซิน่าก็ดี แต่ทิซิน่ามี ไอ อี แล้วอะ แล้ว damage มันขาดอยู่ ก็ไม่ใส่ให้ไม่คอกิก็ตัวของทวิสก็ได้ครับ แต่ทวิสอะถ้าไม่มีคุณโซช่วยยิงครับ ใส่ Go Collector ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โอ้ ทวิสมา โอเค ดาบ ต้องดาบแล้วละ มุนโดมา เดี๋ยวเราอัพแปดนะ เราอัพแปดแล้วใส่มุนโด ก็จะได้ Experiment ห้า ทีนี้เราก็จะครบแล้ว คอมเราก็จะครบแล้ว ก็เดี๋ยวใส่มุนโดใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวหามุนโดสองดาว ทวิสสองดาว แล้วก็คอกิสองดาว ก็จะครบแล้ว แต่ตัวที่ไม่ครบสักทีเนี่ย ทิซิน่า ไปไหนครับเนี่ย คือโอเคแหละ มีคน contest แหละ คือ มันแค่ตัวเดียวอ่ะ ขอเถอะนะ ตัวเดียวก็ไม่ได้เหรอ คือโอเคแหละ contest คนเล่น สองสามคน แต่นะขอตัวเดียวมันมันหมด pool หรือไงเนี่ย แล้วมันมีคนได้สามดาวไปยังวะเนี่ย ทวิตสองดาว โอเค อุ๊ย มาสามดาว โอเค จบแล้ว สบาย จริงๆเกมนี้ผมดวงดีนะ ทวิตสองดาวไว ทวิตสองดาวตอนเวลเจ็ด ครับ รับใส่มุนโดแล้ว ตอนนี้ก็ครบแล้วนะ คอมเราอะครับ เวลแปดเนาะหก Artillerist แล้วก็ห้า Experiment ตอนนี้เราครบแล้ว อุ้ยอะไรดีอยากได้กุนโซอ่ะ สงสัยไม่ได้ โอเคแล้วจะเอา ไอ อี มา ครับเอา ไอ อี ใส่ให้ทวิสเนาะทวิสจะได้ตัว damage แรงๆ อีแล้วให้อะไรนะโอเค Go Collector ให้ทวิสเลยครับ ครบแล้วนะ Go Collector ได้หมดแล้วเต็มที่แล้ว เราก็ต้องทำคอกิสองนะครับแล้วก็มุนโดสอง ตอนนี้คิดว่า ผมจะไม่รอเว็บแปดแล้วผมจะอัพเก้าแล้ว ไม่ไม่ต้องโลหาคอกิสองมุนโดสองก็คือ รอระหว่างทางไปเลย แล้วก็ผมจะใส่ เอ่อเอลิสนะเอาไปซีซีนะครับ อือหือ คอนเกอร์เลอร์พิสไฟเตอร์ เวลาเรามี execute ไป execute ไป execute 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 ครับ execute รัวๆอุ๊ยมีเมลเขามีเมล โอเคนี่เขาเรียกว่า execute นะฮะผลของ execute มีสองอัน โอ้โหดวงครับ คอกิสองอีลิสสองครับมาพร้อมกัน เปลี่ยนของเลยฮะให้ ของอีลิสไปเลย โอ้ยแล้วอยู่ถูกฝั่งด้วยอีลิส มา อีลิสมา โดดอืมไปตรงกลางนะ ไม่โดนเจแล้วเจเขาสองดาว ไหวไหมเนี่ย นี่แรงอยู่นะได้อยู่ยิงยิง ยิงยิงชิงชิงมา ไปครับเจสองดาวสองดาวแล้วยังไง สองดาวแล้วยังไง มาครับหนึ่งหนึ่งแล้วฮะ มาหนึ่งกับพระรองพระรองครับเอาคนไทยด้วย อุ้ยเขา เดี๋ยวนะหกสไน หก sniper โอ้ไหวไหมเนี่ย เราตอนนี้มีแล้วเราหามุนโดครับ ผมหาแค่มุนโดแล้ว หามุนโดให้ได้สองดาว หกสไนหก Watcher สามไซเออร์ไลท์โอ้โห อืมไหวไหมวะ อุ้ยแมงมุม แมงมุมโดดหาเคทลินไหม แมงมุมโดดหาเคทลินเปล่า ว้าแมงมุมโดดตรงกลางว่ะ เฮ้ยได้อยู่แรงอยู่โอ้โหหกสไนแล้วไงเวลสิบด้วย จริงก็หาของแทงให้มุนโดนะ พลาดไปหน่อย เคทลินเขาสองแล้วโอเคทิ้งไป <laughs> เขาสองแล้วอุ้ยมุนโดมา เอ อีลิสคอกิ อีลิสมาอ่ะครับตุ้มมา execute ไป execute ไป execute ไปยิงตุ้มตุ้มอุ้ยอุ้ยไหวไหมอุ้ยบ้าวเรียบโอ้ นิดเดียว เมื่อกี้ยิงไปแล้วนะเนี่ยโอ้ไม่ไหวไวไม่พอ โอ้ยังไวไม่พอครับ เอาละ ผมต้อง ถ้าผมชนะเนี่ยต้องชนะด้วย position แหละ ก็คือผมต้องเอาอีลิสวางให้ถูก ผมต้องเอาอีลิส stun ใส่ทวิตกับเคทลินให้ได้ครับ คือเขาไม่ย้าย นะเขาไม่ย้ายเขาโดนนะเขาโดนแน่ๆ เขาโดนอีลิสผมแน่ๆโดดปุ้มเรียบร้อยเอ้ยโถทวิตไม่ติดไม่เป็นไรเคทลิน เสียจังหวะไปแล้ว ตุ้มตุ้มมา โอ้เรียบร้อยทวิตเรียบร้อยชนะครับ ใสๆ เห็นไหม position is king ฮะ position สำคัญมากๆเลยนะคือยิ่งแบบคุณมีตัว stun อะ position ถ้าคุณวางถูกตำแหน่งแล้ว stun ถูกตัว มันก็จะช่วยทำให้คุณชนะได้ นะครับก็สำหรับ comp นี้นะครับเป็นหก Artillerist ห้า Experiment จะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะอย่างที่ผมบอกไปว่า จะทำหก Artillerist ได้อะคือคุณต้องมีตาสองอันนะครับซึ่งตาสองอันน่ะคุณได้จาก Augment ก็ได้นะครับหรือคุณได้จากตัวพวก Encounter หรือจากอื่นๆก็ได้นะครับหรือคุณตีตัวกระทะหรือว่าคุณแบบ ตีอะไรตะหลิวผสมกับกระทะเอากระทะผสมดาบได้ตานะครับเพื่อเอามาทำให้ได้มันเป็นหก Artillerist เนาะ หรือว่าถ้าคุณมีแค่ตาเดียวเนาะ เอ่อมันก็ค่อนข้างเป็นไฟบังคับว่าตัว Anomaly อ่ะคุณก็ต้องเป็น Calling Card นะครับ เพื่อคุณจะได้เป็นเอ่อหก Artillerist เนาะโดยที่ใส่ให้กับตัวทิซิน่านะเพราะว่าทิซิน่าเนี่ยมันเป็นเผ่าที่เป็น Emissary กับ Artillerist ซึ่ง Emissary อ่ะมันไม่มีตรายังไงมันก็ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะได้ตรา Artillerist อยู่แล้วนะครับ ก็เป็น comp นี้นะครับค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ Tristana แนะนำว่ายังไงก็ต้อง สาม ดาวนะครับ ไม่งั้น damage มันไม่พอนะครับ แล้วก็ต้องหาคอกิให้ได้ค่อนข้างไวคอกิสองนะครับ Tristana สามนะครับ แล้วก็หาตัวแท้งหนาๆนะครับสองดาวยืนให้หน่อยนะครับ เพื่อให้ยื้อให้ตัว Tristana มันยิงทำ damage นะครับ แล้วก็จะแนะนำว่าจะมี artifact เนาะสำหรับ Tristana ที่ผมคิดว่าค่อนข้างโกงเลยนะครับ ก็คือ Fishbone นะครับ ตัว Fishbone ที่มันยิงแบบสุ่มเป้าหมายยิงหลายตำแหน่งอะทำให้เวลามัน skill อะมันยิงไอ้ลูกระเบิดอะมันก็มีโอกาสที่จะไปโดนกองหลังได้เผลอๆมันก็ติดคี ยิงตุ้มทีเดียวกองหลังหายไปเลยครับ ก็แนะนำนะถ้าสมมติว่าคุณได้ artifact ที่เป็น Fishbone มานะ นอกจากคุณจะเล่น Nocturne แล้วคุณจะเล่นเอ่อ ใส่ตัว Nocturne หรือใส่ตัว อื่นๆก็ได้ที่มันเป็นพวกยิงไกลๆหรือว่าอาจจะใส่เป็น Mordekaiser ก็ได้นะครับ แต่ว่า Tristana ใส่ Fishbone นี่ก็ถือว่า โกงอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็จบไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ยังไงก็ติดตามในคลิปต่อๆไป รีวิวต่อๆไปนะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ